นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ สิบ ทีมเสริมทัพสุดห่วย ช้อปปิ้งยังไงให้ทีมตกต่ำ สิบ การเสริมทัพของสโมสรพรีเมียร์ลีกสุดเลวร้าย เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะในพรีเมียร์ลีกประจำซัมเมอร์นี้ก็จะปิดตัวลงแล้ว แน่นอนว่าจนถึงป่านนี้หลายทีมยังช้อปปิ้งกันไม่เสร็จ รวมถึงยังมีนักเตะส่วนเกินอีกหลายรายที่ยังโละทิ้งไม่หมด ด้วยเหตุนี้จึงไม่ต้องสืบเลยว่าในวันสุดท้ายก่อนตลาดวายหลายทีมจะหยิบยื่นนักเตะกันให้วุ่นวายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือขาออก อย่างที่เราได้เห็นกันเป็นประจำทุกๆครั้ง อย่างไรก็ตามเท่าที่ผ่านมามันแสดงให้เห็นว่าบางทีการควักกระเป๋าคว้านักเตะมาเสริมทัพก็ใช่ว่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเสมอไป และนี่คือ สิบ การเสริมทัพของสโมสรพรีเมียร์ลีกที่ใช้เงินปรับปรุงขุมกำลังแต่กลับมีผลงานที่เลวร้าย สเปอร์ซีซั่นปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบสี่ สเปอร์ตัดสินใจซื้อแกเรตเบลแลกกับการได้ค่าตัวมหาศาลเป็นสถิติโลก แปดสิบหก ล้านปอนด์และใช้เงินเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์คว้านักเตะที่มีผลงานล้มเหลวกับสโมสรร่วมทีม ทั้งเปาลินโย นาเซอร์ซัตลี โรเบโตโซดาโด เอเตียนกาปู วาลาซิลิเซช และอีลิกลาเมล่า โดยมีเพียงคริสเตียนอิริกเซนรายเดียวเท่านั้นที่เป็นการเซ็นสัญญาที่วิเศษที่สุดในบรรดาสมาชิกใหม่ เจ็ด ราย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่นปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบ กล่าวกันว่านี่คือปฐมบทแห่งความตกต่ำของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์แชมเปี้ยนลีกซึ่งขายซูเปอร์สตาร์คริสเตียโนโรนัลโดให้กับเรอัลมาดริดในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์และปล่อยให้คาร์ลอสเตเวสย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยพวกเขาเซ็นสัญญากับไมเคิลโอเว่น กราเบียลโอเบตอง มาเบบิรัมดิยุฟ รวมทั้งอันโตนิโอวาเลนเซีย ซึ่งมีผลงานที่ดีที่สุดในรุ่นเดียวกันมาเสริมทัพ แมนเชสเตอร์ซิตี้ซีซั่นปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม แม้จะมีการเสริมทัพได้ดีเสมอมา แต่ทัพเรือใบสีฟ้าเคยก่อความผิดพลาดในตลาดซื้อขายนักเตะเช่นกัน หลังพยายามป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกหนแรก โดยโรเบโตมันชินีเซ็นสัญญากับแจ็ครอดเวล สกอตซินแคลร์ ไมคอน มิตินยานาตสิก และกราบิกาเซีย จนมีอันต้องเสียแชมป์คืนให้ผีแดง โดยถูกทีมร่วมเมืองทำแต้มทิ้งห่างกระจุยกระจายถึง สิบสาม แต้ม เอเวอร์ตันซีซั่นปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด แฟนท็อฟฟี่สีน้ำเงินแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองที่ทีมรักทุ่มเงินแบบหมดหน้าตักมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์แต่ทำได้แค่คว้าอันดับ แปด ของตารางหลังซื้อนักเตะอย่างดาวีคลาเซน ซานโดร กริฟฟี่ซิกุลสัน นิโคล่าวอลสิต ทีโอวอลคอต และแซงโตซุน มาเสริมเขี้ยวเล็บ แถมนับจากนั้นเอเวอร์ตันไม่เคยจบซีซั่นสูงกว่าอันดับ เจ็ด อีกเลย หนำซ้ำปีหลังพวกเขาต้องเอาตัวรอดในลีกสูงสุดชนิดเลือดตาแทบกระเด็น อาร์เซนอลปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบสอง อาร์เซนเวนเกอร์ตัดสินใจปล่อยเชสฟาเบรกัส ซามีนาสลี และกราเอลกรีชีย้ายสโมสรในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเอ็ด โดยรายแรกเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาขณะที่รายที่สองเดินทางเข้ารั้วของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยทีมปืนใหญ่หันไปฉุดมิเกลอาร์เตตา แซวินโย และอันเดซานโตสมาเสียบแทน และมีเกมอันน่าอับอายบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยับเยิน แปด ประตูต่อ สอง ก่อนที่อันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีกเป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามลำดับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดซีซั่นปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสาม อลันพาดิวสำแดงฝีมือพาสาลิกาดงจบอันดับ ห้า ซีซั่นก่อน โดยหวังต่อยอดความสำเร็จให้มากขึ้นไปอีก โดยการคว้าเวอร์นอนอานิต้ากับกาเอลบีจิริมานามาร่วมทีม แถมในเดือนมกราคมยังดึงนักเตะเฟรนช์แมนมาเสริมทัพเพิ่มอีก ห้า ราย แต่ลงเอยแล้วทีมอีสานจบอันดับที่ สิบหก ก่อนตกชั้นในอีก สาม ปีต่อมา เชลซีซีซั่นปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด แชมป์พรีเมียร์ลีกกลายเป็นตัวตลกในซีซั่นต่อมาเนื่องจากอันโตนิโอเสริมขุมกำลังด้วยการเซ็นสัญญากับติเยมูเอ บากาโยโก แดนนี่ ดริงวอเตอร์ อันโตนิโอ รูดิงเกอร์ ดาวิเด ซัปปาคอตตา และอัลบาโร โมราตามาร่วมก๊วนเป็นเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านปอนด์ แต่สิงห์บลูคว้าอันดับ ห้า โดยในเวลาต่อมา สตาร์ใหม่ สาม รายในจำนวนนี้ย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัว เวสต์แฮมในปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด คุณคอนฉลองการขึ้นบ้านใหม่หลังจากย้ายจากอัปตันพาร์คมาเล่นที่ลอนดอนสเตเดียมเป็นซีซั่นแรก แถมได้สิทธิ์ฟาดแข่งถ้วยยูโรปาลีกรอบคัดเลือกด้วย พวกเขาจึงจัดเต็มด้วยการเซ็นสัญญากับพ่อค้าแข้งมากถึง สิบหก ราย รวมทั้งอังเดรอายิว ยี่สิบ ล้านปอนด์ โรเบิร์ตสนอตการ์ด สิบจุดสอง ล้านยูโร แต่ทีมไม่อาจทะยานขึ้นรอบแบ่งกลุ่มถ้วยยุโรปได้ แถมในเดือนมกราดิมิทรีบาเย ดาวเตะคีแมนพละไปร่วมทีมมาร์เซย์จนทำให้พวกเขาจบอันดับ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน ลิเวอร์พูลปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด น่าจะเป็นการเสริมทัพที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลซึ่งส่งผลให้พวกเขาตกต่ำอยู่นานกว่าทศวรรษ หลังจากสโมสรลงน้ำหมึกกับจอห์นโจเชลวี มิลานโยวาโนวิช แดนนี่วิลสัน โจโค คริสเตียนพรูเซน แบรดโจน ราอูเมเลเลส และพอลคอนเชสกี้ก่อนจะมีแอนดี้แคโรเจ้าของค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ย้ายมาสมทบอีกในตลาดหน้าหนาว โดยมีแค่ลุยส์ซัวเรสรายเดียวเท่านั้นที่โชว์ฟอร์มได้ดีหลังย้ายมาในเดือนมกราคมเช่นกัน แต่รวมแล้วหงแดงจบอันดับ หก ไม่ได้ไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกอีกตามเคย และลำดับสุดท้ายในการเสริมทัพที่ห่วยที่สุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบสี่ หลังจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน retire เอ็ดวูดเวิร์ก ซี อี โอ ป้ายแดงและเดวิดมอยกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเดิมซีซั่นแรกของเขากับโรงละครแห่งความฝันได้อย่างเลวร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผีแดงเซ็นสัญญากับมารุยานเฟไลนี่นักเตะตัวหลักได้แค่รายเดียวเท่านั้นในวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดด้วยค่าตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หลังปล่อยให้ค่าฉีกสัญญา ยี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์หมดอายุ และแน่นอนว่าทายาทป๋าเฟอร์กี้โดนตะเพิดทันทีหลังจบซีซั่นโทษฐานพาทีมจบอันดับเจ็ด และนี่ก็เป็นสิบการเสริมทัพของสโมสรในพรีเมียร์ลีกสุดเลวร้ายหรือเรียกว่าห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา แฟนๆคิดเห็นตรงกันหรือไม่ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน